เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
สวัสดีค่ะ อันนี้กำลังพามาที่ อุทยานพระพิฆเนศใช่ไหม ใช่ค่ะ เพิ่ง อ๋อ มีหลวงพ่อเหรอ พระพิฆเนศ เติมน้ำมันตะเกียง <coughs> สักการะ ไม่ใช่ค่ะ เธอรู้ไหมว่าเรา ถ่ายไหม ถ่ายรูปไหม ได้
ร้อนนะครับตรงนี้พื้นร้อนใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยครับ ท่านที่อธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับ ให้ เดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็พนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบครับเดินวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบจะได้กลับ
ไหว้ นะคะเรากำลังเดินรอบองค์พระพิฆเนศกันนะคะ เดี๋ยวจะมีที่นี่มีครอบเศียร
แล้วก็สำหรับท่านใดที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ หรือว่าจะเช่าบูชาเป็นรูปบูชานะครับสำหรับท่านก็ให้เดินขึ้นมานะครับ
มีครอบเศียรมีเจิมหน้าผาก อ๋อ นี่ไง
ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเข้าไปด้านในศาลาเรามีวัตถุ คนนะครับให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ด้านในศาลานะครับเดินมาที่ด้านหลังพ่อพระพิฆเนศครับที่ศาลาเรือนถาวรศาลาประกอบพิธีพราหมณ์นะครับจะมีวัตถุมงคลให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ศาลาด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับจะต้องเป็นรูป
ตรงนี้นะคะ
ว่าศาลาประกอบพิธีพราหมณ์นะครับด้านหลังพระพิฆเนศมาทำพิธี
ด้านในนะคะจะเป็น ที่เจิมนะคะ
นะครับ พ่อพระพิฆเนศที่โต๊ะพิธีพราหมณ์แล้วก็มารับได้มงคลมหาเทพจากอาจารย์พราหมณ์ที่โต๊ะพิธีพราหมณ์ที่อยู่ที่ศาลาด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเชิญเลยครับและท่านใดที่ต้องการจะครอบเศียรเจิมหน้าผากนะครับให้เข้าไปที่ด้านในศาลานะครับเดินอ้อมมาที่ด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศครับที่ศาลาเรือนถาวรหรือว่าศาลาประกอบพิธีพราหมณ์พระอาจารย์พราหมณ์ต้องเจิมหน้าผากอยู่ด้านในศาลานะครับเจิมหน้าผากครอบเศียรนะท่านใดที่ต้องการเจิม
สวย ถ่ายวิดีโออยู่แป๊บนึง เดี๋ยวจะถ่ายพระพิฆเนศดีกว่า
นะครับสำหรับท่านใด
ยืมตังค์มั่ง
จะบูชาวัตถุมงคลนะครับหรือว่าจะเช่าจะบูชาเป็นรูปบูชานะครับตามโต๊ะให้เดินขึ้นมาที่ศาลาด้านหลังองค์พ่อพระพิฆเนศ
นะคะ เออก็นั่นแหละต้องร้อยหนึ่งแล้วแหละ
ด้านในศาลามีวัตถุมงคลให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับอยู่ที่ด้านในศาลาครับเข้าไปด้านในศาลานะครับ ด้านหลังพ่อพระพิฆเนศศาลาเรือนถาวร
ไม่ไหว้เหรออืม
วัตถุมงคลให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับอยู่ที่ศาลาด้านหลังพ่อ
พระพิฆเนศ ได้ได้ได้
เป็นรูปบูชา
เห็นปะ <laughs> ย้อนย้อน
สำหรับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เอ้ยตรงนี้เห็นอะ เมื่อกี้ขึ้นไป ขึ้นไปลงนะครอบเศียรมานะคะเดี๋ยวจะ ย้อนกลับมาซื้อชุด ไหว้พระพิฆเนศนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม Very good มากเลย หนู ตรงนู้นเปล่า เอ๊ะ เห็นมีอีกตัวหนึ่งนะเห็นมีคน
ศาลาเรือนถาวร ครับตอนนี้ไม่ร้อนนะครับตอนนี้ไม่ร้อนเชิญครับ พิฆเนศองค์ยืนที่มีอะไรแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ
ตอนนี้เรากำลัง เดิน เขาเรียกอะไรนะ
มีลายสิริรวมทั้งสี่ด้วยครับเชิญขึ้นมาชมได้เลยครับ
เดินรอบองค์พระพิฆเนศ องค์ใหญ่นะคะ สามรอบ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้เป็นจุดทำพิธี
ท่านที่อธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับให้พนมมือเดินวนรอบพ่อพระพิฆเนศสามรอบเดินวนตามเข็มนาฬิกาตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้พื้นร้อนให้ใส่รองเท้าข้างในได้เลยครับแต่ร้อน
มีเจิมหน้าเจิมมือใช่ไหม ลงหนะนะคะ แล้วก็ เดินลง
กลางร่มนะครับใส่รองเท้ากลางร่มพนมมือเดินวนรอบพ่อพระพิฆเนศสามรอบ
นี่นะคะ สามรอบนะคะ
รอบแรก
ตอนตอนนี้เป็นรอบเจิมรอบสุดท้ายเนาะ เจิมองค์ยืน
ครับ
รอบแต่เธอไปติดหูข้างหนึ่งของหนูแล้วเธอก็พูดใส่ข้างหนึ่ง
รอบที่สองเป็นการบูชาวัตถุ พ่อแล้วก็
แล้วเธอก็บอกว่าขอให้ขายรถเป็นได้
เป็นการบูชาพระพุทธมหาราชานะครับ
อ๋อ โอเค
ครบแล้วก็ให้
ขอถูกหวยไม่ได้หรอ
โต๊ะพิธีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับ
ไม่ได้ ขายรถไปก่อน เราต้องทำมาหากินนะ
โต๊ะพิธีพราหมณ์นะครับอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศให้ท่านนำพิธีอะไรเป็นบูชาไฟถวายหลวงพ่อพระพิฆเนศแล้วก็มารับได้มีคนมหาเทพจากอาจารย์พราหมณ์ที่โต๊ะพิธีพราหมณ์ที่อยู่ด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้เราเดินครบหนึ่งรอบแล้วนะ
แล้วก็เข้าไปด้านในศาลานะครับอาจารย์พราหมณ์ท่านเจิมหน้าผาก
พื้นร้อนคือใส่รองเท้าได้นะคะแต่ว่า
ครอบเศียรเป็นสิริมงคลนะครับที่ด้านในศาลาท่านใดที่จะเจิมหน้าผากจะครอบเศียรเชิญเลยนะครับเดินมาที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศเข้าไปด้านในศาลานะอาจารย์พราหมณ์ที่เจิมหน้าผากครอบเศียรอยู่ที่ด้านในศาลานะครับใครจะเจิมหน้าผากครอบเศียรเป็นสิริมงคลเชิญเลยนะครับ
รองเท้าเราอยู่ไหนไม่รู้เนาะ
ตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้พื้นร้อนให้ใส่รองเท้าข้างในได้เลยครับ
ต้องวนก่อน ทำทำทำก่อนคนอื่นตลอดอะ
ท่านที่อธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วนะครับให้
เหนื่อยเหรอ
เดินขึ้นมาข้างบนแล้วพนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบตอนด้วยบูชา
รวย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 
ก็เป็นการบูชาพระคุณของแม่นะครับ
ก็เก้าเก้าเก้าถูกวะ
การบูชาพระคุณของหลวงพ่อแล้วก็
คนไม่เยอะนะวันเนี้ย วันหยุดวันจันทร์ แต่ว่าคนไม่เยอะ
แล้วท่านมาที่โต๊ะพิธีพราหมณ์นะครับ
อืม แล้วก็ลมลมเย็น
ศาลาด้านหลัง มันทำพิธีอะไรเป็นบูชาไฟถวายหลวงพ่อพระพิฆเนศจากอาจารย์พราหมณ์ที่โต๊ะพิธีพราหมณ์นะครับ
อันนี้รอบสองเนาะ รอบสองแล้วนะคะ
แล้วก็มารับได้มีคนมหาเทพจากอาจารย์พราหมณ์ติดตัวกลับไปเป็นสิริมงคลนะครับแล้วท่านใดที่ต้องการจะครอบเศียรเจิมหน้าผากนะครับให้เข้าไปที่ด้านในศาลานะครับให้เดินอ้อมมาที่ด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศมาที่ศาลาฮิรันถาวรหรือว่าศาลาประกอบพิธีพราหมณ์ครับอาจารย์พราหมณ์ท่านเจิมหน้าผากอยู่ด้านในศาลานะครับเจิมหน้าผากครอบเศียรนะท่านใดที่ต้องการจะเจิมหน้าผากครอบเศียรก็ให้เดินขึ้นมาข้างบนนะครับก็มาที่ด้านหลังมาที่ศาลาฮิรันถาวรอาจารย์พราหมณ์ท่านเจิมหน้าผากครอบเศียรอยู่ที่ศาลาฮิรันถาวรนะครับด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเข้าไปเลยนะครับตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้พื้นร้อนให้ใส่รองเท้าข้างในได้เลยครับ
สาธุสาธุขอให้ทำอะไร ก็ ประสบผลสำเร็จ ไม่มีติดขัดอะไร ปีนี้ถึงปีหน้าแล้วก็ปี ต่อไปขอให้มีโชคลาภ พระพิฆเนศ
แล้วก็สำหรับของภาพศาลาประกอบพิธี
ครบสามรอบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา
นะครับ ให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชานะครับที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับ
เดี๋ยวเรามา พูดหูน้องหนูกัน
แต่บูชานะครับให้ท่านได้เลือกชมเลือกเช่าเลือกบูชาอยู่ที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศนะครับเดินมาเลยครับเดินอ้อมมาที่ศาลาด้านหลังหลวงพ่อพระพิฆเนศได้เลยครับเชิญเลยครับ
เราจะมาขอพร
นอกจากวัตถุมงคลแล้วยังมีเสื้อทั้งเสื้อทีเชิ้ตและก็เสื้อโปโลหลายสิ่งรวมทั้งสีเหลืองด้วยนะครับเชิญขึ้นมาได้เลยครับตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้พื้นร้อนให้ใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยครับแดดร้อนรองเท้ากางร่มนะครับใส่รองเท้ากางร่มพนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบได้เลยครับ
ปิดหูนะอืม
ที่อธิษฐานขอพรหลวงพ่อพระพิฆเนศเสร็จแล้วให้พนมมือเดินวนรอบหลวงพ่อพระพิฆเนศสามรอบเดินวนสามรอบตามเข็มนาฬิกานะครับรอบแรกเป็นการบูชาพระคุณของคุณแม่รอบที่สองเป็นการบูชาพระคุณของคุณพ่อและก็รอบที่สามเป็นการบูชาพระคุณของครูบาอาจารย์นะครับตอนนี้พื้นร้อนนะครับตอนนี้พื้น
อ่า